ในคลิปนี้
ว่าว่ามันเป็นยังไง
มี มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมฮะ ทางด้าน วาจา อืม มีแค่นั้นแหละ ใครคิดว่าตนเองเทพ ห้ามดูคลิปนี้เด็ดขาด เข้าใจ อ้อลืมอีกอย่างละ นะใคร เออ เอาเป็นว่า จะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมลดเสียงถึง สี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน คำเตือนไว้นะ โอเค กดซับแนวด้วย ไม่ ไม่กดขอให้ เอฟ บี ไอ บุกบ้าน โอ้โห เริ่มมาก็ระเบิดตูมต้ามกันเลยทีเดียว What? มึงแอบอยู่ตรงนั้น อ๋อ ฉันจะวิ่งไปตุยหลังนายเอง ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ เพราะฉันไม่ได้เป็นห่วงนายเลยแม้แต่นิดเดียวไงล่ะ ฉันจะฆ่านายก่อนนะ ไม่ว่าอย่างไงก็ เชี่ย อืม โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บนะน่ะ เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ นายรู้ไหม อุ๊ย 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 เจ็บนะ อุ๊ย เจ็บนะ มันเจ็บนะยะ ฮ่าฮ่าฮ่า ปลอมตัวเป็นผู้หญิง แหม ชอบปลอมตัวอยู่ได้นะผม ผมรอค่ายอาร์ตอยู่ รอค่ายอาร์ตคงอยู่ นั่นไง ไม่ต้องขึ้นมาเลย เข้าใจ โอ้ เกิน มันเกินไปว่ะครับ อยู่ดีๆผมก็เจอคนคุณในแคนอย่างเงี้ย แม่ อื้อหือ เอ็ม เอ็ม ซี เชี่ยละ รีบรีบวิ่งก่อนเลย สัตว์ โอ้ยเหี้ยเกิน ผมหมดความอดทนนะครับ พอฝั่งนู้นแม่งแพ้ดีเลยแม่งมีคนเทพๆเข้ามาอยู่ฝั่งนู้นแล้วสุดท้ายบูม
กูมันโคตรแย่กูไม่มีน้ำยา
เห็นที่ผม
กูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตา
เห็นเหมือนที่คุณคิดใช่ไหมล่ะ
กูอยากเป็นคนที่ดีแต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดีเพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา
บูมไม่ไงล่ะเกมนี้ผมแพ้บอกเลย ไม่มีทางชนะ
กูมันโคตรแย่กูไม่มีน้ำยากูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตากูอยากเป็นคนที่ดี
ถ้าชนะผมผมจะถือว่าฝีฝีมือตัวเองก็ ค่อนข้างที่จะ ห่วยแตกสิ้นดี
แต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดี
เพราะเพราะว่าผม
เพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา
ผมไม่ได้ เอ็ม วีพี แน่นอน
Baby อย่าเพิ่งไปเธอหันมา
แพ้แก
ฉันแค่หงุดหงิดเป็นครั้งคราวทุกทีที่เธอมีน้ำตาเพราะใจของเธอโดนซ้ำมามีชีวิตกลางคืนแบบครั้งคราวไม่ได้จะเบาบางครั้งเมาทำเธอเสียใจซ้ำไปซ้ำมาแต่ฉันจะทิ้งทุกเรื่องราวที่พัทยา
วัด เดี๋ยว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  เมื่อกี้แฮกใช่ไหม เห็นใช่ไหมทุกคน
กูทำให้แม่ไม่ได้นอนเพราะกูไม่ยอมกลับทำครอบครัวกูให้ร้องเพราะเงินกูมีไม่พอว่ะเพราะกูยังแย่กูยังเก่งไม่พอทำให้พ่อทำให้แม่ของกูไม่หลับไม่ได้นอนทำพี่กูท้อ
What เห็นใช่ไหม หน้าแฮก แฮกครับ โอ้โห เต็มเต็ม หลักฐานคาตา กูเห็นนะ
ทำเพื่อนกูร้อง
เห็นนะจ๊ะ หน้ามึงตั้งเซนที่กันกันเลยทีเดียวเลยเหรอ
ในวันที่ตัวกูพร้อมกูจะเบ่งกูไม่ยอม ถ้ากูยังอ่อนกูจะเก่งมันให้พอ
ตั้งเซนที่กันเลยเหรอวะ
ที่ทั้งหมดมันแย่เพราะว่าแค่กู
แตก
เพราะว่ากูแม่งเนี่ยยังแย่อยู่
เอา
กูไม่ได้จะทำให้พวกแม่งดู
เอาไปแดก เฮ้ยไม่พังเหรอ
แต่กูจะทำให้แกงทำให้พี่ทำให้พ่อทำให้แม่กูแย่กูไม่มีน้ำยา
มึงคิดว่ามึงไม่พังเหรอฮะ เออแตกสักที
กูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตา
แตกไปเลยเซนี่
กูอยากเป็นคนที่ดี แต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดี เพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา กูมันโคตรแย่กูไม่มีน้ำยากูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตากูอยากเป็นคนที่ดีแต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดี
มา เดี๋ยวกูบันไซนี่ตัวเหี้ย อยู่ไหนเหี้ย
เพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา
มึงอยู่ไหนเหี้ยมึงอยู่ไหนพ่อ
เพราะตอนนั้นกูแย่เองที่ไม่เอาเฮียอะไรเลยกูแม่งโคตรงอแงกูไม่อยากไปเป็นแบบเดิม
เคยสอนเคยสอนไหมเนี่ยว่า
กูเองเป็นคนที่ผิดกูต้องดีกว่านี้ดิ
เฮ้ย
แม้ว่าในบางครั้งกูยังทำมันไม่ดี กูจะทำให้ดีกว่านี้อีกนะครอบครัวและคนที่เหลืออยู่
เล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่เหลือเฮียอะไรให้จำเอาไว้เหนือกู
ง้าไปง้ามา หืม
ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมากูสร้างทั้งนั้นและกูเท่านั้นต้องแก้มันเอง
มากูเล่นแม่งให้สุดไปเลย
และกูต้องทำให้ได้ให้ดีกว่าเดิมมึงเชื่อกู
ไม่ กูจะยำกับมึงนี่แหละจี
กูโคตรห่วยแตกแม่งไม่เคยเพียงสุดตรงออกมาลองแม่งโซแซดแต่กูไม่พูดเพื่อดูโตกูจะไม่ขอโทษแต่กูขอบคุณ
บีเอสเด้ มานี่ดิควาย ห้องอ่ะ
yeah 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 กูมันโคตรแย่กูไม่มีน้ำยา
เออแตกไปเลย อีควายหัวหัวเวน
กูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตา
ไม่มีใครอยากได้คนโง่ๆหรอก
กูอยากเป็นคนที่ดี แต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดี เพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา
เห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น อืม
กูมันโคตรแย่กูไม่มีน้ำยา
คาตาเลยนะ
กูทำให้คนที่รักของกูต้องมีน้ำตา
แหมแถมยืนอยู่นิ่งๆอีก
กูอยากเป็นคนที่ดี แต่ว่ากูอารมณ์ไม่ดี เพราะว่ามีเรื่องที่แย่ที่มันยังค้างคา
เสียงมึงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโกงเกิน เกินเกินไปไม่ไม่รู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนั้นอะ ไม่รู้ได้ได้ไงว่าผมจะลงมา รู้อนาคตปะเนี่ย เกิน โอ้ คือหมดความอดทนอะครับ คือแบบ เจออย่างเงี้ย คือมันเจออย่างงี้บ่อยเกินไปปะ แม่งเนี่ยก็แย่กำลังยิงแบบชิวๆเลย แม่งมาละทีละตัวสองตัวจนแม่งหนักขนาดเนี้ย กาลีน่า มึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะถามจริง ตายใน จี บี เอส Fake Shot หวังมึงหวังว่ามึงจะตายภายในสี่สิบห้านาที โคตรหวังด้วยซ้ำ ดูดิจากจากคิวผมควรจะได้แค่ ตั้งสิบสิบเอ็ด ไม่ แม่งแม่งมาลากยันสปอนยันบ้านเลย โอ้ แบบหมดอารมณ์อะครับหมดอารมณ์เล่นเลยอะ ใครเจอก็บอกผมด้วยแล้วกันนะถ้าชนะได้ผมผมจะไปช่วยคุณ ช่วยคุณถล่มมันอีกที ไม่ถ้าคุณอยาก เอ๊ะเอ๊ะ เออใช่ไหมเถอะ พอละ เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายว่ะ โคตรเบื่อหน่ายเลยอ่ะ แบบ แบบ โอ้ เบื่อเออ ฟัก ทำไมอ่ะคือแบบทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เก็บเวลดีๆไม่ได้เหรอสอยดาวแม่งเลยเฮ้ย หัวร้อน